What is normal in your life should not be defined by the world.
สิ่งที่จะเป็นความปกติในชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่ควรจะถูกกำหนดด้วยสิ่งต่างๆใน โลก
What is normal in your life is defined by the price Jesus paid for your redemption at the cross.
เพราะความปกติในชีวิตของคุณณเวลานี้เนี่ยจะต้องถูกกำหนดด้วยสิ่งที่พระเยซูคริสต์ไถ่คุณยอมตายแทนคุณบนกางเขน
It, actually, it is a very basic part of our Christian faith.
เพราะตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญและมันเป็นพื้นฐานมากๆเลยสำหรับความเชื่อของคริสเตียน
You know, for our Christian life to be effective and fruitful,
ในการที่ชีวิตคริสเตียนของเรานั้นจะเกิดผล
it's so important for us to identify with what Christ has done for us at the cross.
มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้องเห็นว่าชีวิตของเรานั้นน่ะเชื่อมโยงกันกับการไถ่ของพระเยซูคริสต์บนกางเขน
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, I hope that you're awake and ready to get into the Word of God again.
ก็หวังว่าเช้านี้คุณตื่นแล้วก็พร้อมที่จะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
You know, surely, surely the truth of God's Word sets us free.
แน่นอนเลยว่าความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้านั้นจะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ
So if you have not subscribed, please do so and listen to all the powerful teachings we have in this channel.
ถ้าคุณยังไม่ได้กด subscribe ในช่องนี้ยังไงอย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะคะเพราะว่าในช่องนี้เนี่ยเรามีคำสอนดีๆมากมายเลยที่จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อของคุณ
You know, hearing the Word of God is the key to greater faith.
การฟังถ้อยคำของพระเจ้าเป็นประจำทุกวันก็จะเป็นกุญแจสำคัญที่เราจะได้เห็นความเชื่อทำงาน
And your faith is the key to living in victory.
เพราะความเชื่อของคุณก็จะเป็นกุญแจที่จะนำคุณไปสู่ชัยชนะ
Also, don't forget to share this video with your loved ones.
ยังไงอย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรักด้วย
You know, this week we are talking about a very important and life-changing truth.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นความจริงเป็นเรื่องที่มีพลังที่จะนำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิต ได้
This topic, this week's topic is called The New Normal.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องความปกติใหม่
You know, if you if you talk to people around you,
ถ้าคุณมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้คนที่อยู่รอบ ตัว
you know, pretty much in major areas of life, they agree.
คุณก็จะเห็นว่าถ้าเราพูดถึงในด้านหลักๆของชีวิตแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นด้วยนะ
You know, are you stressful? I'm also stressful. Oh, stress is just part of life.
อ๋อเนี่ยเธอเครียดใช่ไหมฉันก็เครียดเหมือนกันเออความเครียดมันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิต แหละ
You know, are you fearful? I'm also fearful. Well, it's just normal part of life.
อืมคุณรู้สึกกลัวใช่ไหมฉันก็กลัวเหมือนกันมันก็คือปกติไหมชีวิตนี้
You know, we all fall sick.
เราทุกคนก็เจ็บป่วย
There's nothing we can do about it.
เราก็คงไม่สามารถจะไปหลีกเลี่ยงได้
We just have to accept sickness and disease as they come.
เราก็ต้องยอมรับแล้วก็เอ่อเมื่อมันเจ็บป่วยแล้วก็มันก็คือความปกติ
You know, this kind of mindset shows us
การมีความคิดแบบนี้เนี่ยเป็นการบอกให้เห็น ว่า
That people have accepted these things to be normal part of their life.
ผู้คนส่วนมากก็จะยอมรับว่าการมีชีวิตอยู่บนโลกมันก็คงต้องเจออะไรแบบนี้
And what we are trying to show you from the Word of God this week is
แต่สิ่งที่เราพยายามอยากจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นจากถ้อยคำของพระเจ้าในตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็ คือ
that you know you are born again in Christ.
ตอนนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่เกิดใหม่แล้วในพระคริสต์
You have redemption. You have new life in Christ.
คุณมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์แล้ว และคุณเองก็ถูกไถ่ออกมาจากคำสาปแช่ง แล้ว
So what is normal in your life should not be defined by the world.
สิ่งที่จะเป็นความปกติในชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่ควรจะถูกกำหนดด้วยสิ่งต่างๆใน โลก
What is normal in your life is defined by the price Jesus paid for your redemption at the cross.
เพราะความปกติในชีวิตของคุณณเวลานี้เนี่ยจะต้องถูกกำหนดด้วยสิ่งที่พระเยซูคริสต์ไถ่คุณยอมตายแทนคุณบนกางเขน
It, it- actually, it is a very basic part of our Christian faith.
เพราะตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญและมันเป็นพื้นฐานมากๆเลยสำหรับความเชื่อของคริสเตียน
You know, for our Christian life to be effective and fruitful,
ในการที่ชีวิตคริสเตียนของเรานั้นจะเกิดผล
it's so important for us to identify with what Christ has done for us at the cross.
มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้องเห็นว่าชีวิตของเรานั้นน่ะเชื่อมโยงกันกับการไถ่ของพระเยซูคริสต์บนกางเขน
And that's where your definition of normal comes from.
แล้วตรงนั้นก็จะเป็นจุดของการกำหนดความปกติใหม่ในชีวิตของคุณ
And also, we have talked about some of the, some of the points yesterday.
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดถึงบางประเด็นกัน ไป
You know, many people believe stress is a normal part of life, sickness is a normal part of life.
หลายๆคนก็เชื่อว่าความเครียดความเจ็บป่วยมันคือเรื่องปกติของชีวิต
All right, so let me let me explain it like this.
เดี๋ยวผมอยากจะอธิบายให้คุณเข้าใจแบบนี้
Just because something attacks you
การที่บางสิ่งบางอย่างมันกำลังโจมตีคุณอยู่
does not mean you have to bow down to it and accept as normal.
ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจำเป็นจะต้องไปก้มหัวให้กับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็เข้าใจว่ามันคือความปกติ
Just because you experience something negative
หรือไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่ไม่ดีอยู่
does not mean you have to bow down to it and accept as normal part of your life.
และคุณจะต้องยอมก้มหัวให้กับสิ่งนั้นและยอมรับว่ามันก็คือเรื่องปกติของชีวิต
No, the Bible teaches us we have new life in Christ.
พระคัมภีร์สอนเราว่าเราตอนนี้เนี่ยมีชีวิตใหม่อยู่ในพระ คริสต์
The Bible says we can overcome the world.
พระคัมภีร์บอกว่าเราสามารถที่จะเอาชนะสิ่งต่างๆในโลกนี้ ได้
We have been redeemed from the curse.
เพราะเราถูกไถ่แล้วจากทุกคำสาป แช่ง
See, it means we need to, as believers, renew our minds.
นั้นหมายความว่าในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเราจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดของเราใหม่
Yes, these negative things can attack my life and try to come into my life.
แน่นอนว่าสิ่งไม่ดีเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะโจมตีชีวิตฉันพยายามที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา
But I can resist by faith.
แต่ฉัน คือยับยั้งมันได้ด้วยความเชื่อ
I don't have to accept these things as normal part of my life.
ฉันไม่จำเป็นต้องยอมรับนะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องปกติของชีวิต
My normal is victory.
เพราะว่าความปกติของชีวิตฉันมันคือชัยชนะต่าง หาก
Because Jesus paid the price.
เพราะพระเยซูได้จ่ายราคาชดใช้ให้กับเรา แล้ว
You see, once you work concerning, uh, this truth in your life,
เมื่อคุณเนี่ยปรับเปลี่ยนความคิดของคุณให้ตรงกันกับความจริงตรงนี้
that's how you practically walk in victory.
คุณก็จะเริ่มเห็นว่าคุณสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะเหนือสิ่งเหล่านี้ ได้
I mean, you look at the conversations people have, right?
คุณลองสังเกตดูเวลาที่ผู้คนเขาพูดคุยกันสิ
Well, parents say, no, it's normal for teenager, our teenagers to be rebellious.
ก็พ่อแม่อาจจะบอกว่าเออก็เป็นเรื่องปกติไหมเด็กช่วงวัยรุ่นมันก็จะกบฏจะดื้อจะไม่เชื่อ ฟัง
You know, how about we believe things <laughs> based on what Jesus has done?
ถ้าเราลองปรับเปลี่ยนความเชื่อของเราใหม่จากพื้นฐานในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้เราดี ไหม
You know, start believing it. No, our teenagers are blessed of the Lord.
โดยการเชื่อและพูดออกมาว่าไม่ลูกของเราเนี่ยต่อให้จะเป็นวัยรุ่นเขาก็เป็นพระพรที่มาจาก พระเจ้า
You know, the Holy Spirit works in their lives.
และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำงานในชีวิตของ เขา
And we take authority over every evil influence in their lives.
และเราก็จะใช้สิทธิอำนาจเหนืออิทธิพลที่ไม่ดีที่จะเข้ามาทำงานในชีวิตของ เขา
That even while they are teenagers and growing up,
ต่อให้เขาเนี่ยจะเป็นวัยรุ่นแล้วก็กำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่
they can still have a relationship with God and walk in the plan of God.
ในช่วงของการเป็นวัยรุ่นเขาก็จะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าแล้วก็เลือกที่จะเดินตามแนวทางของพระเจ้าได้
But most, most Christians' parents accept, well, it's not, it's a season of their life.
แต่ก็มีพ่อแม่หลายๆคนที่เป็นคริสเตียนไปเผลอยอมรับว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ของเขา
Well, I don't think rebellion is a season.
ผมไม่คิดว่าการที่เป็นคนหัวดื้อหรือไม่เชื่อฟังมันจะเป็นแบบแค่ฤดูกาลหนึ่งนะ
You know, don't take that as normal in your family, in your life.
ดังนั้นอย่าถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับชีวิตหรือว่าครอบครัวของคุณ
Now, if you have rebellious teenagers in your home right now,
ถ้าคุณมีลูกที่ดื้อไม่เชื่อฟังเป็นวัยรุ่นอยู่ในขณะนี้
you know, release your faith.
ก็ใช้ความเชื่อของคุณ
Speak God's word over them.
พูดถ้อยคำของพระเจ้าเหนือชีวิตของเขาไว้เสมอ
What we should never do is accept that as normal.
แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรจะทำก็คือยอมรับว่าเออมันคือเรื่องปกติ
You know, if we accept these things as normal in our life,
ถ้าคุณยอมรับว่าเรื่องนี้มันคือความปกติของชีวิต
we literally open the door for the enemy to work more and more.
เรากำลังเหมือนเปิดประตูให้กับศัตรูที่จะเข้ามาทำงานในครอบครัวของเราได้มากขึ้น
You know, as the scripture says,
อย่างที่พระคัมภีร์เองได้บอกเอาไว้
that the devil is walking around like a roaring lion, seeking whom he may devour.
ว่า มารเนี่ยมันคอยวนเวียนดุจสิงห์คำรามเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้
And so when we accept what Jesus has done for us as normal,
ถ้าเรายอมรับว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเราสิ่งที่พระองค์ไถ่เราแล้วเนี่ยมันคือความปกติของชีวิตเราตอนนี้
see, we have the faith to resist and walk in victory.
ก็จะทำให้เรามีความเชื่อที่เราจะยับยั้งในสิ่งไม่ดี แล้วเราก็จะเห็นชัยชนะเกิดขึ้น
Now, another thing that I'm gonna bring up is this.
อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเอ่ยถึงก็คือ
Well, you know, I have to be sick to die.
บางคนบอกว่าเออก่อนจะตายฉันก็ต้องป่วยก่อนไง
And so, you know, sickness should be normal part of my life. Otherwise, how I'm gonna die, right?
ความเจ็บป่วยมันก็คงจะต้องเป็นเรื่องปกติของชีวิต ถ้าไม่เจ็บป่วยแล้วฉันจะตายยังไง
Right? We have been conditioned by the world and the fallen system of this world.
เราเองก็ถูกกำหนดด้วยความเชื่อของคนในโลกหรือว่าระบบที่มันเสื่อมทรามลงของโลก นี้
You know, even without thinking, we believe like people around us.
บางครั้งเราเองก็ไม่ได้คิดเนาะลืมไปว่าโอ้เราไปเชื่อเหมือนคนในโลกนี้เขาเลย
Of course, I have to be sick to die.
เอาเราก็ต้องป่วยก่อนถึงจะตายไง
But what does the Bible say?
แล้วพระคัมภีร์พูดว่ายัง ไง
You know, with long life, He will satisfy us.
พระองค์จะทำให้เราอิ่มใจด้วยชีวิตที่ยืนยาว
Of course, if Jesus tarries, we are all going to die one day.
คือแน่นอนว่ายังไงวันหนึ่งนะถ้าพระเยซูยังไม่กลับมาตอนนี้เราก็จะต้องตายเหมือนกันแหละ
Will not live in the physical body forever.
เพราะว่าเราก็คงไม่ได้มีชีวิตอยู่ในร่างกายอันนี้ตลอด ไป
But what I'm saying is, we don't have to die of sickness.
แต่ความหมายของผมก็คือถ้าวันหนึ่งเราจะต้องจากโลกนี้ไปเราไม่จำเป็นจะต้องคือเจ็บป่วยก่อนแล้วถึงจะตายไง
We can live our life in the victory of Jesus Christ,
เราสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในชัยชนะของพระเยซูไปได้ตลอด
serve God and fulfill His purpose for our lives,
รับใช้พระเจ้าทำตามจุดประสงค์ของพระองค์ไปตลอดทั้งชีวิตเลย
and go home when our time comes.
แล้วเมื่อถึงเวลาของเราเราก็กลับบ้านไปแบบนั้น
You see, dying of sickness should not be normal.
การตายด้วยความเจ็บป่วยเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นเรื่องปกติของชีวิต
I know many Christians don't hear these things you know, normally.
ผมก็เข้าใจว่าคริสเตียนหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินอะไรแบบนี้มากสักเท่า ไหร่
So when you hear this kind of things, it first shocks you.
พอคุณได้ยินอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณ ตกใจ
But it is good for us to be challenged by the Word of God.
แต่หรือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่เราจะถูกท้าทายความคิดด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
You know, so all this I'm saying to say this.
คือทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยผมอยากจะสื่อสารตรงนี้กับคุณ
We must make sure that our definition of normal is not the same as the world.
เราจะต้องแน่ใจว่าคำนิยามเกี่ยวกับความปกติในชีวิตของเรานั้นจะต้องไม่เหมือนคนอื่น
What Jesus has done for you
เพราะสิ่งที่พระเยซูได้ทำให้คุณ
is the basis of your normal.
อันนั้นแหละมันคือพื้นฐานสำคัญเลยสำหรับความปกติของคุณ
You know, uh, yesterday we read from Romans,
เมื่อวานนี้เราก็ได้อ่านจากในหนังสือโรม
right? Where the last part says we should walk in newness of life.
ในส่วนสุดท้ายบอกว่าเราจะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน
So what this means is this,
ความหมายของตรงนี้เลยก็คือ
that we don't experience the power of this new life only when we enter heaven.
เราไม่ได้รับประสบการณ์กับชีวิตใหม่ตรงนี้ก็ต่อเมื่อเราไปสวรรค์ก่อน
What the scripture is saying here is that, that in this life, we can walk in the power of this new life in Christ.
แต่ในความหมายของข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้เราก็สามารถจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตใหม่ของเราหรือความปกติใหม่ของเราได้
Right. Notice, whose life do we have? We have Christ's life.
ให้เราดูนะว่าตอนนี้เรามีชีวิตของใคร เรามีชีวิตของพระคริสต์ที่อยู่ในเรา
And so what is normal for Christ should be normal for us.
อะไรที่เป็นความปกติของพระคริสต์ก็ควรจะเป็นความปกติของเราด้วย
Right? Christ is victorious.
พระคริสต์เป็นผู้ชนะ
And because his life is in us, we can be victorious.
และเป็นเพราะชีวิตของพระองค์อยู่ในเรา เราก็สามารถจะเป็นผู้ชนะได้เหมือน กัน
And so these are some things we need to hear, learn, and work in our belief system.
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนระบบความเชื่อของเราใหม่
Actually, I like this, uh, verse in the, in the Passion Translation. I'll read this for you.
จริงๆผมชอบข้อนี้จากฉบับ Passion นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้คุณฟัง
We have been co-resurrected with Christ.
เราเองได้มีชีวิตขึ้นมาใหม่ด้วยกันกับพระคริสต์
We were raised together, another version says, right?
คือฉบับหนึ่งได้บอกว่าเรานั้นมีชีวิตขึ้นมาใหม่ หรือว่าได้รับการยกชูขึ้นด้วยกันกับพระคริสต์
So that we could be empowered to express an entirely new life.
เพื่อที่เราเองจะได้รับการเสริมพลังให้เราดำเนินชีวิตด้วยชีวิตใหม่นี้ตลอดไป
What a powerful truth.
ตรงนี้เป็นความจริงที่มีพลังมาก
Right, so our normal in every area of our life
ความปกติของเราในทุกด้านของชีวิต
is defined by our new life in Christ.
ก็ถูกกำหนดด้วยชีวิตใหม่ของเราที่อยู่ในพระ คริสต์
You know, and we should be developing and growing in this truth.
แล้วเราเองก็ควรที่จะเริ่มฝึกคิดตามความจริงแบบนี้ พัฒนาที่จะคิดตามความจริงแบบนี้ไปตลอด เลย
All right, in James four, verse seven, it says,
ในยากอบบทที่สี่ข้อเจ็ดได้บอกว่า
Therefore, submit to God, resist the devil, and he will flee from you.
เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงน้อมใจยอมฟังพระเจ้าจงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป
Now, let's look at the second part first.
ให้เรามาดูในส่วนที่สองของข้อนี้ ก่อน
It says, resist the devil.
ในภาษาอังกฤษใช้คำว่ายับยั้งมาร
So what we understand is the devil is trying to bring negative things into our lives.
สิ่งที่เราเข้าใจจากตรงนี้ก็คือมารเนี่ยมันพยายามที่จะนำสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา
And we must resist the devil.
ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องยับยั้งมัน
Which means
ความหมายตรงนี้ก็ คือ
that not everything that comes into our life is normal.
ไม่ใช่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราจะเป็นเรื่องปกติ
We ought to resist these things.
เราจำเป็นจะต้องยับยั้งสิ่งเหล่านี้ด้วย
Then the first part says, submit to God.
แต่ในส่วนแรกของข้อนี้บอกว่าเราต้องน้อมใจยอมฟังพระเจ้า
We have to submit to His word.
เราต้องยอมจำนนกับถ้อยคำของพระองค์
We have to submit to what He has done for us in Christ.
เราต้องยอมจำนนกับสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับเราในพระ คริสต์
So whatever the Word of God says,
ดังนั้นไม่ว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยจะพูดว่ายังไงก็ตาม
that is what is normal in our lives.
เราต้องยอมรับว่านี่คือความปกติของชีวิต
And anything that comes into our life that contradicts the word,
แต่อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเราแล้วขัดแย้งกับถ้อยคำของพระเจ้า
we ought to resist.
เราต้องไม่ยอมรับ
So your normal is defined by Christ, not the world.
ดังนั้นความปกติของคุณถูกกำหนดด้วยพระคริสต์ไม่ใช่สิ่งต่างๆในโลก
We hope that you will have a victorious day today.
เราก็หวังว่าวันนี้คุณจะได้เห็นชัยชนะเกิดขึ้น
Join us again tomorrow to continue this teaching.
ยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมที่จะกลับมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราตรงนี้ต่อนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรครับ